ครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ฮวกหางดำแฟมีลีครับ พามาเบิ่งนานะครับ เบิ่งนาเฮ็ดนา ไว้ใส่ข้าว โอ้ คันแทนาน้ำกะเยอะ กะเยอะ น้ำกะล้น ล้นน้ำกะไหล ข้าวจักไหลงามบ่งามพี่น้องเอ้ย กำลังปลงใบเขียว ครับ ไฮ่แรก ไฮ่นี่เนื้อที่ประมาณเกือบ 2 ไร่พี่น้อง เก็บปรับเป็นไฮ่เดียว ครับ มีนาอยู่ 4 ไร่ ปรับเป็นนาสามไฮ่ใหญ่ๆ นะครับ น้ำเต็มมื้อนี้ เต็มไปคู่หม่องคู่บ่อนเลย ครับ คันนาไฮ่ที่สองวันนี้ นาขาดพี่น้องเอ้ย มันรั่ว ปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว ล้นอยู่ไฮ่ใต้เบิดบัดนี้น้ำ ฟ้าพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิมาคือเก่าแล้วมันก็ได้ ตกทุกวันศีล โอ้ย ฝนก็สิมาจำศีลคือกันพี่น้อง ตอนนี้เป็นไฮ่ที่สองครับ ที่สองก็เนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆ ไร่กว่าๆ ข้าวก็สิงามแน่อยู่ครับ เป็นแจ แจพี้ แจนี่ แจนั่น งามพอได้เบิ่งได้แยงครับ โอ้ย ได้ลงเบิ่งทุ่งหลายมื้อแล้วพี่น้อง แจนาขาดเบิด แล้วก็ยากยัง ละเว้นจักยากอีหยังพี่น้องเอ้ย คันแท้ตัดหญ้าไว้เป็นแปลนก็เริ่มเกิดขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ สิมาเก็บผักกะแยงพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ ผักกะแยง หลายอยู่แต่ผักกะแยง ผักกะแยง ยังกินกับหยังกันเนาะ โอ้ นี่แฮงใหญ่พี่น้อง ผักกะแยง ผักกะแยงพุ้น โอ้ บักใหญ่ มือใหม่ มือใหม่ สิมาหลกเอาพี่น้อง ครับ ไฮ่นาที่สองก็งามแน่ บ่งามแน่ ครับ ไฮ่นาไฮ่ที่สาม กั้นคันแทไว้ ไคอยู่ น้ำบ่ล้นคันนะครับ มีแต่ตัดหญ้าไว้คือกันครับพี่น้อง ตัดหญ้าไว้ ตัดคันแทไว้ สิมาเสียหญ้าให้ใหม่อยู่นี่ โอ้ ดอกหญ้าเต็มนาอยู่นี่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ครับ ลงมาชมไฮ่ชมนา มาชมนาครับ หลังจากอยู่ไฮ่เรามาเบิ่งนามัน ครับ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานะพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดนาก็บ่ได้กินข้าวเนาะ ครับ นี่อำลาพรากจากพี่น้องเฮาไปส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้คน มื้ออื่น บุญข้าวประดับดินพี่น้อง มื้อนี้ห่อข้าวต้ม ครับ ก็อย่าลืมไปวัดไปวา ทำบุญทำทาน สร้างกุศลให้กับตัวเฮาครับ อยู่ดีมีสุขผู้คนครับ โชคดีจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ